ตาเจมันคือบ่ตรงกันปะ
วิธีตัด
ตายเจ็บประตู
เจตัดบ่ตรงกันปะมีแบบมันตัด นู่นไปทานผมงามแล้วพุ่น โอ้ยเจตัดบ่ตรงกันเลยว่ะ
เอาไป
มีไงนี่ไหม <laughs> เจ้าต้องจังสี่ก่อน
อ้าวทำ
ทำไมตัดเป็นข้าวหลามตัดล่ะ
ทำเป็นข้าวหลามตัด
เขาคนเขา นึกว่าแต่ชอบเล่นไพ่นี่ทำไมเป็นเพิ่งเคยเห็นเนี่ยมีที่เดียวในประเทศไทยตัดเป็นข้าวหลามตัด
นี่ที่จังสี่เวลาตัด
ก็นี่ไงไอเดียเขาทำไมต้องไปทำเหมือนคนอื่น
มันสีมันงาม
อ๋อ
เออ
อันนี้เจแหม่มครับ
เราก็ต้อง ค่ะเราต้องทำ
เจแหม่มคอน จระเข้หินคอนบุรี
ออกไป เออทีนี้ไหม
ค่ะขนมนะคะ
ดอกอันนี้ดอกอัญชันเลยใช่ไหม
ดอกชันเลยค่ะขนมธรรมชาติ
อัญชันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่นี่ไงชันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหม
ค่ะ นี่มันชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
ขนมสมุนไพรด้วยเนี่ย
อืม
ขนมชั้นสมุนไพร
นั่นแหละ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
เห็นไหม
ปิดโครงการขนมเทียนไปก่อนทีนี้หาไม่ต้องยาก
ตอนนี้ใบตองยาก ใหญ่ไปพออีหนู
นี่ไงพอยัง พอดีไหม อันนี้จะจะจับใครแล้วใคร
ดูแฟน
นี่มันไป
จะ
เครื่องรางเต็ม
ได้ละ ปูแก้วปูเขา
ได้ไหมเอ่ย
โอเค
อืม
สมุนไพรกิจกรรม
โอเค
ทำแต่ขนมชั้นก็พอแล้วขายเช้าขายเย็นกัน
ใช่
เออทำวุ้นก็ได้ อะไรกันหรอก
อืม ไม่ยัง
ดู
มีจังสันแม่มันสิอยู่
ดูเขาตัดกันเห็นไหมครับ
เออ
อันนี้คือลงไลน์นี่ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ใช่
ถ่ายวิดีโอ
YouTube เฮ้ยเฮ้ย
อืม มันต้องซื้ออันสูงกว่านี้
มัน ไอ้สูงอันนี้ก็ต้องจับใช่ไหม
อืมอันที่ตัดอันที่ใส่อันนั้น
เอออันนี้เขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม
แกแกลงให้ลงให้ข้าดูนั่นนะ
พอกันไหม
อันเนี้ยวัดขนาดนี้พอดี
ให้ดูหรอก
เอาไป
เออ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย ทำด้วยมือ handmade มันก็จะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะ กดลงดีๆ มันเหนียวไง โอเค
ดูที่ดูที่
น่ากินไหมคะท่านผู้
อันนี้ต้องให้
อืม
ชม
เชลชวนชิมมาชิม
ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะตอนนี้ขนมน่ารับประทานมากค่ะ มันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แล้ว
ยังมีกิจกรรม ครอบครัว
กิจกรรมยามว่าง โอ้ชิ้นหนาด้วยวะ
กี่ชั้นวะอันนี้
จำไม่ได้เลยนะหนึ่งสองสามสี่
สูงแท้หลายชั้นอย่างเดียว
ห้าหกโอ้
โอ้นี่ได้หกอันนั้นห้าไหมถึงว่ามันหนาตัดยาก
หก หก ถึงว่ามันหนาเลขมงคลนะเนี่ยเลขหกเนี่ย
เออ อืม ไปเอาไป
มงคลมงคลเลขหกเงินทองเงินทอง เงินทองไหลมาทีมา
ใช้อีกสองอันแล้ว
อร่อยมากนะคะ ได้เสียนนะ
สาม
ดูสิ
โอ้น่ารับประทานมากค่ะ
โอ้ถึงว่ามันหนาโอ้
เหนียวนุ่ม
ดูวิธีวิธีการตัดนมชั้นนะครับ
เหนียวนุ่มค่ะ
อันนี้เพิ่งตัดครั้งแรกครับ เพิ่งทำครั้งแรกเลย
ไป อืม
ก่อนพับแต่ใบตอง
ค่ะ
อันนี้มาตัดนมชั้นแล้ว
ได้สามอันนี้ได้ไหม
ได้
ได้
อืมอย่างนี้ดีกว่า
โอเค
เนาะ
เออเอาเอานี่
มันเท่ากันแล้ว
โอเคสามนาทีครึ่งพอดีครับ
อันนี้วัด
ได้ไหมนี่
เยอะไปเออโอเค
ได้
ให้เขาเปิดให้ดูพี่ปอน